นี้มาตลาดวัดตะเคียน นี่นะ เขามีตลาดน้ำด้วยนะ ทำบุญเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดน้ำ
สำหรับท่านใดที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงก็ดีหรือกำลังจะเดินทางกลับก็ดี ยังไม่มีโอกาสได้เข้ากราบสักการะองค์พระพุทธรัตนสุวรรณโนนะองค์พระประธานก็เชิญด้านบนกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทางวัดตะเคียนของเราได้เปิดโบสถ์ต้อนรับบรรดานักท่องเที่ยว แล้วก็นักแสวงบุญนะที่เดินทางมาที่วัดตะเคียนของเรา สำหรับโบสถ์ด้านบนก็เปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับไม่ได้เปิดทุกวันส่วนด้านล่างนะครับสำหรับการลอดโบสถ์นี่มาได้ทุกวันถึงสามโมงเย็นมาลอดโบสถ์กันได้
เขาไม่มีให้ปิดทองนะ
แต่ส่วนด้านบนนี่เราเปิดแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์
มีแค่ธูปกับดอกไม้
แต่เปิดเร็วนะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นเราองค์พระประธานก็เชิญด้านบนกันได้เลยนะครับ ก็นำดอกไม้หนึ่งกำธูปสามดอกนะขึ้น
อ๋อ <coughs> พอออกจากโบสถ์เสร็จนะ นี่นะ เขามีให้ลอดนะครับ ปากเสือ แล้วไปออกปากมังกรตรงนู้นนะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไป ไม่ต้องถอดรองเท้านะ เดินเข้าไปได้เลย ใครตัวสูงต้องก้มนะ ต้องก้มนะครับ ใครตัวสูงนี่ต้องก้มนะ นี่นะ สูงนะนี่ นี่นะ เขาบอกว่าลอดโบสถ์เนี่ยนะ มันสะเดาะเคราะห์นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปไหว้พระตรงนี้ก็ดีกว่า อ๋อ เขาห้ามเดินอ้อม เดินวนไป แต่ตรงนี้นี่คือเดินสบายนะ หัวไม่ชนนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านี่เดินสบายนะ นี่นะ นี่ก็จะมีปีต่างๆนะครับ ให้ทำบุญนะ ใครเกิดปีอะไรก็ทำบุญได้นะ อันนี้ต้องรอดนะครับ นี่นะ พญาเต่านะครับเนี่ย นี่เขาให้โยนเงินลงไปนะ ผมไม่มีเหรียญนะ นี่นะ นี่ก็วันเกิดใครก็ใส่ตามวันเกิดนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ดวงศิลาฤกษ์นะครับสร้างอุโบสถ ต้องระวังหัวนะ นี่นะก้มนะครับนี่ นี่นะบรรยากาศ ร่มรื่นนะ นี่นะนี่นะ นี่เขาก็จะมีพระมีหลวงพ่ออยู่ด้วยนะ นี่นะ มีหลวงพ่ออยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่มีกล้องวงจรปิด นี่เราต้องก้มนะครับ
นะครับเรียบร้อยก็เช็ดหัวได้เลยครับเข้ากราบสักการะองค์พระประธานด้านในได้เลย สำหรับองค์พระประธานก็คือองค์พระพุทธ รัตนสุมโนนะสำหรับพระประธานภายในโบสถ์
นี่นะ ออกมาก็เนี่ยปากมังกรเลยนะ นี่นะ โอเคเราไปหาของกินกัน ตรงนี้จะเป็นโซนตลาดน้ำนะ เป็นโซนตลาดน้ำนะครับ นี่ มีกาแฟสด ขนมปังต่างๆนะ ของเล่น ข้าวตังข้าวแตน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขนมปังนะ นี่เป็นของแก้บนต่างๆ วันนี้วันเสาร์นะ ร้านอาจจะเปิดไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าวันอาทิตย์อาจจะเปิดครบทุกร้าน ขนมปัง ขนมใส่ไส้ ข้าวเหนียว ผลไม้ดอง นี่
พูดเสร็จแล้ว
นี่นะครับ นี่นะ ส่วนทำบุญก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่นะ
ครับท่านที่รอบโบสถ์นะครับ
อันนี้หลวงพ่อทันใจนะครับนี่
ท่าน ขึ้นเทียนนะครับท่านลงบันไดทางด้านหัวสวนได้เลย นะครับ
เราดูของกินกัน
เพราะว่าทางขึ้นเยอะมากเลย
ผลไม้ อันนี้มีร้านน้ำ น้ำแข็งใส กระท้อนทรงเครื่อง มีร้านเคฟนะ ข้าวโพดคั่ววันนี้ไม่ขาย มีผลไม้มาขายแทน มีของฝากต่างๆ ตรงนู้นก็จะเป็นของฝากนะ และด้านในก็จะเป็นวัตถุมงคลนะครับเนี่ย ข้างในจะเป็นวัตถุมงคล อันนี้ผักต่างๆ ขนมใส่ไส้ ของดองหอยแมงภู่ดอง หอยแครงดอง ผลไม้ ผักต่างๆ
มีวิงเน็กเอ็กซ์ปอยด้วยนะ
ต้นไม้นะ อันนี้เป็นแผนที่ ท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรีของตลาดน้ำวัดตะเคียนนะ ถังขยะนี่คือก็สะดวกนะมีเยอะนะครับ อันนี้เป็นพวกเฟรนช์ฟรายไก่เขย่า หมูสะเต๊ะ นี่หมูสะเต๊ะ หอยทอดผัดไทยขนมประกาศนะ กุ้งอบวุ้นเส้น นี่ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารแล้ว น้ำตาลสดบ้านแพ้ว ส้มโอ ข้าวมันไก่ ขนมครกนี่ ขนมครก แม่ประภา ไก่ตะเกียบทอด เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน คนก็เยอะอยู่นะ ขนาดวันเสาร์นะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์นะ นี่ข้าวต้ม ข้าวต้ม ราดหน้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูริมน้ำนะ นี่เป็นผลไม้ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะ นี่หมูแดงหมูกรอบ อันนี้กระเพาะปลาครับกระเพาะปลานะ เนี่ยเมนูกระเพาะปลา มีเป่าฮื้อด้วยนะร้อยยี่สิบนะ นี่เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นนะ ตรงนู้นก็จะมีนิดหน่อยตรงนี้เป็นกุฏิพระละ ตรงนี้ก็จะมีขนมกุยช่ายมีส้มตำ นี่เป็นของเล่นละ ต้นไม้ต่างๆ คนเยอะพอสมควรนะ ชากาแฟนะครับน้ำโบราณเนี่ย เนี่ยน้ำโบราณมีเยอะเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอด ขนมไทยต่างๆ แกงโบราณนี่ ขนมไทยนะครับแม่สมบูรณ์ น้ำพริกต่างๆ นี่ก็ขนมไทย อ๋อนี่ก็ทำสดๆเลยนะ นี่นะ ฝอยทองนะครับนี่ ขนมไทย เดี๋ยวเราไปตรงตลาดน้ำ ว่าตรงตลาดน้ำมีอะไรขายบ้าง
หอยทอดผัดไทยหนมเบื้องยวนหนมประกาศจ้า
นี่เขามีที่ให้นั่งกินตรงนี้ด้วยนะผัดไทยหอยทอดนะ นี่ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งกินที่ให้นั่งกินมีเยอะนะ เราไปเริ่มเอ่อ สุดนู่นเลยนะ เขามีอะไรขายบ้าง อันนั้นเป็นกาแฟโบราณ นี่ กาแฟโบราณ อันนี้ก๋วยจั๊บฮะ นั่นขนมไทย ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยจั๊บ ทำไมคนต่อแถวไม่รู้นะ อ๋อเขาต่อซื้อขนมไทยด้วย ไก่ต้มน้ำปลาเนี่ย มีไก่ต้มน้ำปลามีผลไม้ ผลไม้ต่างๆอันนี้เป็นของชาวสวนที่เขาอยู่ในละแวกนี้เอามาขายกันนะครับ ผักผลไม้นี่
อดกิน
ไม่ร้อนนะ
แกจะทำเป็นบางครั้ง
ผักต่างๆชะอมกำละสิบบาท มีดอกแครด้วย หอยดอง มีเป็ดพะโล้นะครับ อันนั้นผัดไทยกุ้งสดด้านล่างนะ ขนมต่างๆนะสาคู หมูสะเต๊ะวันนี้ไม่ได้ขายนะ แล้วก็จะเป็นผักต่างๆ เนี่ยมีผักต่างๆ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงนะครับวันเสาร์นะ คนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ร้านมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มาเปิดนะ วันอาทิตย์ผมว่าน่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยำนะครับ ปลาทู หมดแล้วนะ ทอดมันนะครับ อันนี้เป็นทาโกยากิ
ลูกค้าบัตรคิวที่สี่สิบค่ะ
โอ้มีรับบัตรคิวด้วยเราไปดูเขาขายอะไร อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
โดยทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่าจะขายดีมีรับบัตรคิวด้วย นี่นะอันนี้ก็เป็นที่นั่งกินอาหารอีกที่หนึ่งนะ นี่นะครับ น้ำแข็งใส
จะเดินไปไหน
โดยรวมก็ประมาณนี้นะตลาดนะ นี่มีข้าวหลามข้าวหลาม เขาเผากันตรงนี้เลยนะข้าวหลาม โดยรวมประมาณนี้นะครับนี่ ผมให้ดูคร่าวๆนะ นี่นะ โดยรวมนะครับโอเค คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ